ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองลพบุรี บำบัดทุกข์บำรุงสุข ได้ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาเดือดร้อน ด้านที่อยู่อาศัย และไม่มีไฟฟ้าใช้ในพื้นที่ตำบลป่าตาลครับ ช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว นายอำเภอเมืองลพบุรีได้ลงพื้นที่ พร้อมด้วยสิบเอกศักดิ์ปรินทร์ บุญยเจริญชัย ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดลพบุรี นายกเทศมนตรีตำบลป่าตาล รองนายกเทศมนตรีตำบลป่าตาล กำนัน ผู้ใหญ่บ้านตำบลป่าตาล อสม ร่วมกันนะครับ ในการมอบชุดแสงสว่างโซลาร์เซลล์ให้แก่ครอบครัวนายพี เข็มทอง ราษฎรหมู่ที่ เจ็ด ตำบลป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี สืบเนื่องมาจากเป็นผู้ประสบปัญหา มีความเดือดร้อนด้านที่อยู่อาศัย ไม่มีไฟฟ้าใช้ โดยได้ใช้ตะเกียงมาหลายปี ทางอำเภอเมืองลพบุรีครับ ตลอดจนเทศบาลตำบลป่าตาล กำนันผู้ใหญ่บ้าน ตำบลป่าตาล จึงได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือในการสร้างบ้านให้มีความมั่นคงแข็งแรง โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณและแรงงานจากหน่วยงานองค์กรจิตอาสา รวมเป็นเงิน สี่หมื่นแปดพันสามร้อย บาท ประกอบด้วยสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน หรือพอชนะครับ อีก สองหมื่น บาท นายกเทศมนตรีตำบลป่าตาล กำนันผู้ใหญ่บ้าน สมทบอีก หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย บาท แรงงานคนในชุมชน ช่างชุมชน ทหาร กรมรบพิเศษที่หนึ่ง ค่ายวชิราลงกรณ์ ก็ได้มาร่วมกันนะครับในการสร้างบ้านครั้งนี้ และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคลพบุรีก็ได้มีการติดตั้งชุดแสงสว่างโซลาร์เซลล์ งบประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นอกจากนี้นะครับ นายอำเภอเมืองลพบุรีก็ยังได้มอบกระท้อน ซึ่งเป็นของดีเมืองลพบุรี ให้กับครอบครัวนายพี ซึ่งได้สร้างความประทับใจกับครอบครัวนายพีเข็มทองเป็นอย่างมากทีเดียวครับ